เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับทุกหน่วยเตรียมพร้อมเปิดให้มีการใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญแล้วเช่นเดียวกับที่หน่วยเลือกตั้งที่ 32 ในโรงเรียนคลองลำเจียกเขตบึงกุ่มนะครับซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นมีรายชื่ออยู่ในผู้มีสิทธิ์ออกเสียงด้วยติดตามรายละเอียดกับคุณภัทราชวนชมรายงานสดจากที่โรงเรียนคลองลำเจียกเชิญครับ
ค่ะคุณชินนายแม้สภาพอากาศจะมืดครึ้มและมีฝนตกอยู่บ้างนะคะแต่ประธานกรรมการประจำหน่วยออกเสียงก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการออกมาใช้สิทธิ์ของประชาชนค่ะ นี่คือบรรยากาศสดๆจากหน่วยออกเสียงที่ 32 แขวงนวมินทร์เขตบึงกุ่มค่ะจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในหน่วยนี้ 957 คนซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีรายชื่อออกเสียงในลำดับที่ 162 ค่ะซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาใช้สิทธิ์ในเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ และขณะนี้กรรมการประจำหน่วยออกเสียงมีความพร้อม 100% แล้วค่ะโดยได้เตรียมจัดสถานที่ตั้งแต่เวลา 5:30 น.นะคะสำหรับหีบบัตรในหน่วยออกเสียงนี้ยังคงใช้แบบเดิมคือเป็นหีบเหล็กค่ะเช่นเดียวกับทุกหน่วยออกเสียงในเขตบึงกุ่มทุกหน่วยที่ยังคงใช้หีบเหล็กนะคะ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ออกเสียงได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะและอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงตนก่อนใช้สิทธิ์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับคุณภัทราครับ